ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ด
สวัสดีครับพี่บอยครับแล้วคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับเป็นไงกันบ้างวันนี้บิตวงการคริปโต
มาขออนุญาตสรุปภาวะตลาดนะฮะเช้านี้ก็อืมคริปโตนะครับก็ย่อทุกตัวครับก็เริ่มมีการย่อกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับบิตคอยน์ก็แผ่วๆนะ
<laughs> ครับ เกิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืมจริงๆคือถ้านักเทคนิคหลายๆคนที่เขามองไว้ครับเขาก็มองตามเทคนิคนะเขาบอกเออถ้ามันตัวบิตคอยน์เนี่ยมันยังไม่สามารถขึ้นไปอยู่เหนือ ห้าหมื่น ดอลลาร์ได้ต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องลงมาพักตัวก่อนนะฮะ
อืม
นี่ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่ามันจะสะสมแรงยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้มันยังลงมาไม่แรงแต่หลายๆคนเนี่ยก็กำลังรอให้มันลงมาแรงๆนี่แหละเพราะว่าจะได้ช้อนซื้อนะฮะ
อืม
ก็อ่ะราคาบิตคอยน์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับมีการปรับลดลงมาจากเมื่อวานนี้ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตามมาด้วย Ethereum Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับลดลงมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Cardano Cardano ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับลดลงมาประมาณ สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนตัว Binance Coin ครับ Binance Coin ก็ตอนนี้ก็ตีขึ้นมาอยู่เหนือตัว
อืม
Tether นะครับเป็นอันดับสี่ของโลกตอนนี้ราคาปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐการปรับลดลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็กซ์
ครับ
อาร์ พี ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลย Dogecoin ก็เช่นกันครับ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐครับ
อืม ครับ
ส่วนตลาดไทยบ้านเราครับตลาดไทยบ้านเรา most active ก็ยังเป็น เอ ดี เอ ครับ Cardano ก็ยังอยู่ most active ครับแต่ราคาของเขาเนี่ยก็ลดลงมาต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่
อืม โอ้
แปดสิบหก บาทจากเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยขึ้นไปแตะที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือแปดสิบหกนะก็ให้เขาลงมาพักตัวนะครับเพราะว่าตอนที่เขาขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ยโอ้โหก็ขึ้นมาตั้งแต่ห้าสิบ
ครับ <laughs>
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ
ครับ
ต่อมาก็ ยู เอส ดี ที ครับโอ้ยเหรียญ Tether นะครับ Stable Coin ครับตอนนี้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม ก็ เอ่อถ้าเหรียญ Stable Coin ลดลงมาเนี่ยมันก็อาจจะ ส่งผลในภาพดีระยะสั้นก็ได้นะเพราะว่าตัว Stable Coin เนี่ยถ้ามันลดลงมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัวตลาดเนี่ยมันจะต้องกลับไปในขาขึ้นนะครับทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าสุดท้ายเนี่ยตัว Stable Coin ตัวเนี้ยราคามันจะขึ้นหรือราคามันจะลงกันแน่นะ ต่อมาด้วย Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ ก็ยังวิ่งอยู่นิ่งๆนะครับสำหรับ Bitcoin ต่อมาเหรียญใหญ่อย่าง
อืม
ไอ โอ เอส ที ครับ ไอ โอ เอส ที ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก บาท ก็ยังไม่ค่อยไปไหนนะสำหรับ ไอ โอ เอส ที ก็ยังอยู่ใน ยังทรงดีๆนะครับสำหรับ ไอ โอ เอส ที ต้องดูนะว่ายายจะย่อตามตลาดไหมครับ เพราะว่ายายเนี่ยค่อนข้างจะช้านะ ส่วน อี ที เอช ครับ Ethereum Ethereum ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันแปดร้อย ครับ ก็ย่อลงมาแล้ว ตามด้วยเหรียญ Dogecoin ครับ Dogecoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ บาทถ้วนครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ สามสิบหกจุดสามเจ็ด Binance Coin อยู่ที่ หนึ่งพันหก อ่า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
ครับ
ส่วน ภาพโดยรวมข่าววันนี้นะครับ ก็มีรายงานออกมาครับจากสื่อของต่างประเทศนะ ตัวรายการ Power Lunch ในช่อง ซี เอ็น บี ซี ครับ เขาได้มีการเสนอตัวกราฟตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะ ว่าตัววาฬ Bitcoin เนี่ยการเคลื่อนไหวของวาฬเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ศัพท์คริปโตครับ ก็คำว่าวาฬเนี่ยก็หมายถึงเจ้ามือเนี่ยแหละครับผม คนที่มี
โอ้โฮ
การถือ Bitcoin นะมากกว่า หนึ่งพัน บี ที ซี นะครับผมตั้งแต่ หนึ่งพัน
อืม
บี ที ซี ต้นไปเนี่ย เราจะเริ่มเรียกว่าวาฬแล้วนะครับผม ก็คือเจ้ามือนี่แหละที่สามารถแบบทำมีผลกระทบต่อตลาดได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ทีนี้เขาก็มีกราฟแสดงการเคลื่อนไหวของเจ้ามือออกมาครับ โดยกราฟพวกนี้ปกติแล้วเขาก็จะมีการ tracking จากตัวพวก crypto wallet นะครับ เป็นตัว address เขาจะไม่สามารถเอามาเช็คได้นะครับว่า
อืม
address พวกนี้เป็นใครนะ เพราะตัว address เนี่ยเขาจะปิดข้อมูลเลยนะ
ครับ
ว่าชื่อจริงหรืออะไรพวกนี้ปิดหมดเลย โดยตัว Bitcoin ครับ เขาจะแสดงภาพตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมาครับ จะเป็นช่วงที่วาฬ Bitcoin นี่มีการถือครอง Bitcoin มากที่สุดเลย แต่ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยในช่วงประมาณเมษายนนะครับ นั่นเป็นช่วงเดียวกันกับที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยขึ้นไปแตะ all time high ที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมานั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันครับราคาจำนวนวาฬที่ถือ Bitcoin เนี่ย อันนี้ตัวกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นว่าวาฬเนี่ยเริ่มมีการเก็บตัว Bitcoin เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มากเท่ากับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นความเขาอาจเหมือนตัวกราฟเนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นนะครับว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ว่าราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะขึ้นไปก็ได้นะ เพราะว่าวาฬเนี่ยเริ่มเก็บแล้ว แต่ในถ้าวาฬเก็บมากขึ้นไปจนสูงสุดเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเริ่มน่ากลัวแล้วนี่แหละครับ ก็จะเป็นช่วงของราคา Bitcoin ที่มันจะขึ้นไปสูงมากๆเลยนะ นี่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ว่าจะทำยังไงกับตัว
อืม
Bitcoin นะ นี่ก็เป็นเพียงข้อมูลของกราฟวาฬ
ครับ
Bitcoin นะครับ ตอนนี้เป็นรายงานของ eToro ครับ eToro ก็เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนชื่อดังของต่างประเทศนะครับ ที่มีการเสนอขายทั้งหุ้นทั้งคริปโตนะครับ eToro เนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานผลประกอบการในช่วง คิว สอง ที่ผ่านมาหรือไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นผลประกอบการที่มากขึ้นนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ผลประกอบการหลักๆเนี่ยมาจากคริปโตเคอเรนซีครับ
อืม
โดยหลักๆที่เขาได้เนี่ยคือได้จากค่าธรรมเนียมในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย นะ ถ้าเทียบกับไตรมาสที่สองของปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แสดงให้เห็นว่าคนเข้ามาซื้อขายคริปโตเคอเรนซีบนแพลตฟอร์ม eToro เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ โดยค่าธรรมเนียมรวมทุกผลิตภัณฑ์รวมถึงหุ้นกองทุนต่างๆนะ มูลค่าโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้
แต่เฉพาะค่าธรรมเนียมคริปโตนะครับ ค่าธรรมเนียมคริปโตนะ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว โอ้โห เกินครึ่งเลยนะครับ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่า ต่างประเทศเนี่ยก็สนใจเล่นคริปโตเป็นแพลตฟอร์มของ eToro เหมือนกันนะครับ และทีเนี้ยก็ ตัวเลขถึงตัวเลขเนี่ยที่เขามีตัวเลขรายได้ของคริปโตมากขึ้น แต่ตัวเลขโดยรวมของ eToro เนี่ยก็ยังขาดทุนสุทธิถึง แปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาจจะเป็นเพราะว่าตัว ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทาง eToro เนี่ยเขาก็ได้มีการจับมือร่วมมือกันกับบริษัทอื่นๆที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในการที่จะพัฒนาตัวแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยในอนาคตอีกนะครับ ต่อมาครับก็เป็นตัวเลขบนแพลตฟอร์ม DeFi ครับ
อืม
DeFi ตอนนี้ก็มีตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก DeFi เลยมาครับ ก็อันนี้จะเป็นแสดงเห็นถึงมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้ เราจะเรียกว่า total value lock นะฮะ ในโปรโตคอลของ DeFi ก็คือตอนนี้ราคา total value lock ของ DeFi โดยรวมเนี่ยมันขึ้นไปสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาของ
ครับ
Bitcoin Ethereum เนี่ยมันยังต่ำกว่าราคาจุดสูงสุดนะครับ แต่ตัว DeFi เนี่ยมันก็กลับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนผู้คนเนี่ยก็แห่เอาเหรียญเนี่ยเข้าไปล็อกไปอยู่ในบนแพลตฟอร์ม DeFi นะ มีการปล่อยกู้ มีการปล่อยเข้าไปฝากเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
ซึ่งแพลตฟอร์มที่ดึงดูดความสนใจของนักลงทุน DeFi ก็จะเป็นพวก Uniswap PancakeSwap นะครับ มี Convex Finance อ่า มี Avalanche นะครับ DinoSwap ก็ค่อนข้างฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดนะครับ ว่าจะไปเล่นบนแพลตฟอร์มไหน แต่ว่า DeFi เนี่ยก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ ว่า ต้องไปลงทุนกับ DeFi ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ อย่าไปลงกับ DeFi ที่ให้ผลตอบแทนที่แบบแปลกๆแบบให้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ให้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นต้องระวังนะครับ ต้องดูเปอร์เซ็นต์ที่พอเหมาะนะ ว่าอันไหนที่มันควรจะได้ไม่ควรได้นะครับ เราอย่าเสี่ยงเกินไปก็แล้วกันครับ นี่ก็มีการประกาศของทาง Facebook ครับ ก่อนหน้านี้ครับ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาทาง Facebook เนี่ยก็ได้มีการประกาศจะพัฒนาเหรียญดิจิตอลของตัวเอง ตอนนั้นเนี่ย Facebook เนี่ยเขาจะเรียกเหรียญดิจิตอลของตัวเองว่า Libra ครับ ก็จะมีกระเป๋าเงินของตัวเองด้วย
ครับ
โดย Facebook เนี่ยจะออกเหรียญ Stablecoin ของตัวเองที่ชื่อว่า Libra เนี่ย
อืม
โดยจะเอาตัวเหรียญเนี่ยไปตรึงมูลค่าไว้กับเหรียญสกุลของหลายๆประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นเองก็ตามนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินปอนด์ของอังกฤษเงินยูโรก็ตามเงินดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ย แต่ก่อนเขาก็มีโปรเจกต์อะไรแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็แบบแผ่วไปนะ เพราะว่ามันติดเรื่องของ อ่าความควบคุมของรัฐบาลต่างๆนะ โดยเฉพาะรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็จะต้องควบคุมนะ สุดท้ายใน Facebook เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Diem ครับ แล้วก็ Stablecoin ที่ทาง Facebook จะออกเนี่ยจะตรึงมูลค่าไว้กับตัวดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะ ก็จะเป็น Stablecoin ของดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นครับ
ครับ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทาง Facebook เขาก็ประกาศนะว่าทางแพลตฟอร์มเนี่ยก็เริ่มจะพร้อมแล้วเหมือนกันนะที่อาจจะเข้ามาสู่ในวงการ เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token แล้วนะครับ เพราะเขามองไปไกลยิ่งกว่ากระเป๋าเงินครับ เขาบอกว่าในเมื่อลูกค้าเนี่ยมีกระเป๋าเงินของ Facebook แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถเอากระเป๋าเงินเนี่ยไปซื้อ ภาพศิลปะบนแพลตฟอร์มของ เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ
ครับ
ทีนี้ทาง Facebook เนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที แล้วก็ต้องดูนะไม่แน่ว่าอีกไม่นานมีทาง Facebook อาจจะมาออกมาประกาศก็ได้นะว่าเอ๊ะได้มีซื้อภาพเขียนหรือภาพอะไรบน เอ็น เอฟ ที เหมือน Visa ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันก่อนนะครับ ว่าได้มีทำการซื้อรูปอินเดียแดงบน เอ็น เอฟ ที ไปแล้วนะครับ ต้องดูต่อไปครับสำหรับ Facebook นะครับ ว่าตอนใน Facebook เนี่ยเริ่มแหย่ขาเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับ
ครับ
สุดท้ายของวันนี้ครับก็เป็น เกี่ยวกับวงการหนังนะครับ Fox Corporation ครับก็ได้มีการประกาศเข้าสู่โลกของคริปโตแล้วก็
โอ้
เอ็น เอฟ ที เช่นเดียวกันครับ โดยอันนี้เป็นการร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์หรือเราจะเรียกว่า strategic investment ของทาง
ครับ
Fox ครับเพื่อที่จะเอาเนื้อหาสื่อดิจิตอลของทาง Fox เนี่ยไปอยู่บนโลกของบล็อกเชนอย่าง
ครับ
Eluvio นะครับที่ทาง Fox เนี่ยได้จับมือกันพัฒนา โดยเชื่อว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มความเป็นธรรมให้กับนักผลิตสื่อต่างๆ แล้วก็เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประสบการณ์ใหม่ๆครับ ในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาทาง Fox เนี่ยก็ได้มีการร่วมเป็นพันธมิตรกับทาง Studio Animation อย่าง Hollywood นะครับผมอย่างตัว
ครับ
Bento Box มีการเปิดตัว Blockchain Creative Labs ซึ่งเป็นแผนกผู้พัฒนาเนื้อหาสื่อนะครับ เจ้าของสินทรัพย์ และบริษัทด้านโฆษณาบล็อกเชนที่มีความสร้างสรรค์เพื่อที่จะสร้างธุรกิจ เอ็น เอฟ ที นะขึ้นมานะครับ จากการ สร้างแล้วก็จัดการซื้อขายแลกเปลี่ยน เอ็น เอฟ ที ต่างๆครับ ซึ่ง อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันไปสำหรับทาง Fox นะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยทาง Fox จะออกมาในรูปแบบอย่างไรนะครับสำหรับตัว เอ็น เอฟ ที เพราะว่าทาง Fox เนี่ยก็ต้องป้องกันนะครับ ปกป้องการละเมิดลิขสิทธิ์ในอนาคตนั่นเองนะครับ เพราะทุกวันนี้วงการสื่อวงการหนังอะไรเนี่ยมันยังมีการละเมิดลิขสิทธิ์กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับมาดูว่าแพลตฟอร์ม
อืม ครับ
เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะมาเข้ามา develop การละเมิดลิขสิทธิ์ของวงการหนังยังไงได้บ้างนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับ
Crypto Gossip วันนี้ครับ
ได้ครับเอ็ดเวิร์ดครับโอ้วันนี้มา นี่ไม่แน่นะถ้าเกิด เอ็น เอฟ ที มันบูมบูมเนี่ยอาจจะมีศิลปินเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะถ้าเกิด
ใช่
ในประเทศไทยมีคนที่ทำกราฟิกเก่งๆหรือวาดรูปโดยที่เออในเอาเราเอาไปลงใน เอ็น เอฟ ที เนี่ยเฮ้ย
ใช่ใช่ ตอนนี้ผมเห็นนะเพื่อนผมอะครับ ก็เริ่มมีการวาดรูปเนี่ยเริ่มหัดวาดรูปนะ
อืม
เอาไปขายบนแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที แล้วบางคนก็วาดรูปเป็นแบบพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
ก็ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะอย่างต่างประเทศเนี่ยก็มีศิลปินใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับจากแพลตฟอร์ม
อืมอืมอืม
เอ็น เอฟ ที เพราะว่าเขาสร้างผลงานเพลงของตัวเองเนี่ยแล้วก็เอาไฟล์เนี่ยไปใส่ไว้ใน
อืม
เอ็น เอฟ ที แล้วก็เอาไปปล่อยขายนะครับ อุ้ยค่อนข้างใหม่ครับสำหรับ เอ็น เอฟ ที ต้องดูเมืองไทยครับยังไปได้อีกไกลครับ
ได้ครับเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้ขอบคุณเอ็ดเวิร์ดมากนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับอย่างที่ เอ่อเอ็ดเวิร์ดบอกนะครับว่าโลกของวงการคริปโต ยังไปได้อีกไกล เราก็ต้องรู้เอาไว้บ้างนะครับโลกเปลี่ยนเราจะไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนไว้บ้างนะครับ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.